ใครจะปรับผมกับตา รอสักครู่นะคะ แห้งแล้ว ให้กินข้าวก่อนไหม ให้ตากินข้าวก่อนนะ
แล้วเด็กๆกินผลไม้อะไรเอ่ย มะละกอไหม
มะละกอส้มก็ได้
ฮะอยากกินส้มบอก
มันกินดีส้ม
เออ
อ้าวแย่งขวดน้ำกัน เดี๋ยวตาให้เดี๋ยวตาให้เดี๋ยวตาให้ขวดหนึ่ง เอาลูกเอาวาวานี่วา อันนี้ของหนู อันนี้ของน้องคนละขวดลูกคนละขวด อันนี้ของลิน อันนี้ของวา อันนี้ของลิน อึ๊บ อ้าวนี่ไงคะ เอาจะเล่นด้วยกันเหรอคะ เอาเอา ให้ใครเล่นเอาขวดนึงเอา ก็ตาก็ให้คนละขวดแล้วไงคะ วันนี้คริสต์มาสโอ้ยใส่เสื้อแดงเสื้อคู่แดง เอา อย่าแย่งกันนะคะ แบ่งกันเล่นนะคะพี่น้องกัน เอา เดี๋ยวตาหยิบให้เดี๋ยวตาหยิบให้ ของเล่นก็มีเยอะแยะลูกเอ้ย อ้าวไอริน อ้าวไอวา คนละขวดนะคะ วันนี้วันคริสต์มาสเดี๋ยวน่ารักจังเลยหลานตา เลี้ยงหลานบนไปครับท่านผู้ชม แปดเดือนกว่าแล้วพี่ไอวา น้องไอริน ต้องเอาเชือกผูกไว้ไหมเนี่ยเอา หลุดหมดแล้ว พื้นสะอาดอยู่นะฮะเช็ดให้หมดแล้ว ค่ะ เอามาหาตาแล้วไอริน เดี๋ยวตาอาบน้ำก่อนนะคะ นะคะเอามามาเล่นกันมาแจ๊ะ ถ่ายคลิปให้พ่อพ่อแม่ดูก่อนน้องไอริน ยายวา ใครมาถึงก่อนแล้วได้ขวดแล้วหนึ่งสองสาม <laughs> เอาเอามาแล้วมาแล้วเกิดอะไรขึ้นเอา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 โอ้ยเอาเก่งเก่งไอรินมาถึงก่อนให้ไอรินก่อนของไอวาอยู่ไหนเอ้าล่วงล่วงล่วงไอรินไม่เอาให้ให้พี่ไอวาดีกว่า พี่ไอวาดีกว่าเอาแล้วไอรินตามแล้วไอรินตามแล้ว ไอรินตามแล้วตามไปกับพี่ไอวาตามพี่ไอวาไป ตามไปเอาไอวาเนาะ ตามเอาไอวา ตื่นมาแล้วสดชื่นนะคะ อันนี้อ่อนตา ยังค่ะตาเพิ่งเลิกงานกลับมา เดี๋ยวตาอาบน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะถึงจะอุ้มได้นะคะ ค่ะ จ้า ไอรินหนึ่งสองสามแชะไอว่าหนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ แชะอ้าวใครใครใครหันมาใครยิ้มสวยให้ เดี๋ยวจะป้อนกล้วย เอ้าพี่เป็ดอีกแล้วเล่นพี่เป็ดอีกแล้ว เอาไงลินเล่นพี่เป็ดอีกแล้วเล่นกับพี่เป็ดนะคะ อ่าเล่นกับพี่เป็ดนะคะ จ้าเอ๋ พี่ไอวาเหรอคะเนี่ย ยิ้มสวย ไอรินเหรอคะเนี่ยยิ้มสวยหนึ่งสองสามแชะ ไอวาหนึ่งสองสามแชะ <laughs> ยายมาแล้วยายมาแล้ว ขา ยายมาแล้ว ยายมาแล้วหนุนยายมาแล้ว นั่น เสียงยายมาแล้ว ขาใครจะไปรับยายยายมาแล้วเร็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 ว ยายมาแล้วยายมาแล้วยายมาแล้ว ยายมาแล้วค่ะ ใครจะไปหายายก่อนได้อุ้มก่อนเอ้าใครไปหายายก่อนเอาไอรินไอไอรินบังไอวาไว้ไม่ให้ไอวาไป <laughs> ไอรินบังไอวาไว้ เดี๋ยวตาเอาข้าวใส่หม้อก่อนแป๊บหนึ่ง ให้อุ้มใครก่อน ไอรินเหรอคะ ไอวาคะ ไอวาพร้อมแล้วยังคะ ไอวาถอย ไอริน ใจอุ้มแล้วเหรอคะ หนูรอนาตาตั้งนานแล้วนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะ ไอวาเหรอคะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะช่วยๆก่อน
ยกแต่มือห้านิ้วนะ
หืม จะมาจะอุ้มหรือไม่อุ้มใช่ไหม ลินคะโอ้ยดูทำหน้า ว้ายเครียดให้ตาพ่อนบ่อุ้ม
รอนางไง ดึงขากางเกงคนละขา
แหวกตรงกลางเลย แหวกตรงกลางเลยใครมาก่อนถึงก่อน
อืมตะกอน
ไอรินมาถึงก่อน ค่ะ ตาตาเรียกตาเลยตาคะเรียกตาให้ฟังหน่อย เรียกตาให้ฟังหน่อยตาคะ ตาคะ อุ้มหนูหน่อยค่ะ ถ่ายคลิปให้อยู่ ถ่ายถ่ายอันหนึ่งสองสามแชะ พี่วา
ไม่แชะไม่เชิญแล้วอย่ามาอุ้มนะ
สองนาทีได้ไหมคะ สองสองนาทีได้ไหมคะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ขอสองนาทีนะคะ
มาบอกว่าไม่ไม่
คลิป คลิปคลิปนี้ได้สองนาทีพอดีเลยครบ <coughs> จบคลิปพอดีเลยสองนาทีนะคะ อ่ะยิ้มหน่อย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  อ่ะไม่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 ดูดูดูไอ้วาไปไหนนู่นน่ะ
ไอ้บ้านนะโอ้ยตำหน้าตำหลังอีวะ
วาจ๋า
ม่วน
เอาเอาเอา ชอบเหรอฮะชุดนี้ของยายเนี่ย
เนาะ
โอ้คุณหลานค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปอีกสองนาทีนะคะ โอ้ยอ่อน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 
ตามจนไม่รู้
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
แต่ไอ้บายไม่สนใจนะ
จุ๊บตาก่อนเอาจุ๊บตาก่อนจุ๊บตาก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนได้ไหม เอาไม่จุ๊บเหรอ
ถ่ายอะไร ถ่ายแต่ละที
โอ้ยดึงลงมาอีกแล้ว
ขอจุ๊บก่อนได้ไหม ขอจุ๊บข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ เอาจุ๊บตาก่อน จุ๊บตาก่อน
ได้แล้วแม่ได้แล้ว
เอ้า ว้า
โอ้ย
โชว์มาโชว์ ฮะ ไอ้ว่ามาโชว์ผลงานเหรอวะ
ถ้าถุงยายอาบน้ำนะ
เดี๋ยวของเสื่อม
ฮ่า ของกับยายเดี๋ยวลงให้ ฮะ ของกับยายเนี่ยลงให้
โอ้ยจุ๊บก่อนบอกให้จุ๊บก่อนขอจุ๊บก่อน
ไม่จุ่มไม่เป็นเหมือนบา เรียน น้องดินจ๋า
จุ๊บก่อน
กินเลย
นั่นแน่ ค่ะ บาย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 พ่อพ่อแม่ก่อนจบคลิปนะคะอุ้มไอรินก่อนไอรินตาบอกไม่อุ้มไปหาแม่ดีกว่า <laughs> เอ้แม่เอิญก็ไม่อุ้ม แม่เอิญก็ไม่อุ้ม
ไม่เหมือนยายทุกคนได้ไหมล่ะ